นำกระดาษลังมาตัดเป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นนำเศษเทียนลงในหม้อ รอให้เศษเทียนละลาย เมื่อเศษเทียนละลายแล้ว ยกหม้อออกจากเตา นำกระดาษที่เราตัดไว้จุ่มลงในน้ำเทียน ทำแบบนี้จนกว่าน้ำเทียนจะหมด เมื่อน้ำเทียนหมดแล้ว รอให้เย็นหรือประมาณ 15-20 นาที จากนั้นเก็บใส่กล่องไว้ใช้งาน หรือจะนำไปก่อไฟเลยก็ได้นะครับ สำหรับวิธีก่อไฟใช้ไฟจุด เมื่อไฟติดแล้ว สามารถวางลงในเตาได้เลยนะครับ ได้แบบนี้แล้ว ก็ให้นำถ่านมาวางที่รอบๆกองไฟก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มีควัน หรือถ้ามีควันก็จะมีควันน้อย ควันไม่เยอะนะครับ เมื่อวางถ่านรอบกองไฟเสร็จแล้ว ก็ให้วางที่ด้านบนสำหรับถ่านที่วางด้านบน แนะนำให้ใช้ก้อนเล็กๆนะครับ ไฟจะได้ติดง่าย แล้วก็ติดเร็ว แล้วก็ไม่มีควันนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีทำที่ก่อไฟเตาถ่าน และวิธีก่อไฟอีกหนึ่งวิธี ก่อแบบง่ายๆ ก่อติดเร็ว ก่อแล้วควันน้อย ควันไม่เยอะนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ